โอเคนะครับก็ปกติถ้าเราได้มาลงพื้นที่อย่างนี้เราก็จะต้องสำรวจว่าการต่อสู้ของเรายังอยู่ไหมนะครับอันนี้ก็เป็นการต่อสู้ในเชิงสัญลักษณ์นะครับของกลุ่มคนฮักบ้านเกิดนะครับอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอันนี้ก็เป็นการรวมตัวกันติดป้ายนะครับแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาโรงงานน้ำตาลและโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับแล้วก็ส่วนการต่อสู้ของชาวบ้านที่ผ่านมาก็มีทั้งการรวมกลุ่มนะครับในหมู่บ้านที่อยู่บริเวณรอบๆรัศมีโรงงานเนี่ยนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลกันว่าผลกระทบมันจะเป็นยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่พี่น้องคิดยังไงกันนะครับส่วนมากก็เห็นตรงกันว่าไม่เอาไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้นะครับเพราะว่ากังวลหนึ่งสองสี่อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็หลังจากรวมกลุ่มเสร็จแล้วก็คิดว่าต้องมีการหาสมาชิกก็มีการเวียนประชุมไปตามหมู่บ้านต่างๆนะครับจนได้เป็นกลุ่มฮักบ้านเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วก็ล่าสุดเมื่อเดือนเดือนอย่างว่าเดือนกันยาปลายเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับกลุ่มคนฮักบ้านเกิดก็ไปยื่นหนังสือคัดค้านโครงการที่อำเภอรอบหนึ่งแล้วนะครับก็อำเภอก็ส่งเรื่องไปที่จังหวัดต่อนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจังหวัดจะตอบยังไงนะครับส่วนในพื้นที่ชาวบ้านก็รอคัดค้านทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะมารูปแบบไหนก็ก็พร้อมที่จะคัดค้านตรงนี้นะครับ